สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง sn_esuen อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับมาพบกันในหัวข้อ recap นะคะ Classroom of the Elite นะคะ ซีซั่นสาม ep2 นะคะ ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยจะมี หก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเราจะเริ่มจากเหตุการณ์แรกเลยนั่นก็คือ เป็นเหตุการณ์ที่อายาโนะโคจิกับโคเอนจิเนี่ยเขาได้คุยกันแล้วก็ทำให้รู้ว่าจริงๆโคเอนจิเนี่ยรู้ตัวตนของอายาโนะโคจิแล้วเพียงแต่เขาสัญญาว่าเขาจะไม่บอกใคร แต่ก็น่าสงสัยอยู่นะ อย่างที่เราเคยบอกไว้ว่าในคลิปที่แล้วอะเราก็ค่อนข้างสงสัยโคเอนจิเหมือนกันนะว่าเขามีอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาร้ายขนาดนั้นหรอกนะ แต่ก็แค่แบบ เอ๊ะ เป็นตัวละครที่ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกัน เพราะว่ารู้แต่ไม่คิดจะบอก แล้วก็บอกว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด หรือเขาอาจจะแค่ติสแบบอยากอยู่ส่วนตัวคนเดียวก็ได้นะ แต่ก็ยังไงก็รู้สึกไม่ค่อยน่าไว้ใจอยู่ดีนะคะ กับตัวละครโคเอนจินะ เหตุการณ์ที่สองเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับที่อายาโนะโคจินะคะ เขากำลังอยู่ในห้องทานอาหาร ซึ่งเป็นโซนที่เขาจัดว่า เอ๊ะ เนี่ย โซนเนี้ยมันจะเป็นโซนที่ผู้หญิงกับผู้ชายนะสามารถเจอกันได้แค่ตอนนี้เท่านั้นนะ ซึ่งในภาคที่แล้ว อี พี ที่แล้วเนี่ย ก็คือมีการพูดถึงตัวโฮริคิตะที่พยายามดึงคุชิดะให้เข้ามาเป็นพวกเพื่อที่จะช่วยทำให้ห้องเนี่ยมีความกลมกลืนกันมากขึ้น แต่อย่างที่เห็นว่าใน อี พี ที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้สำเร็จนะคะ เพราะว่าคุชิดะเขาก็มีแค้นฝังหุ่นกับโฮริคิตะอยู่ว่าเนี่ยเป็นมาดของโฮริคิตะที่ตัวคุชิดะเองเนี่ยไม่ชอบเลย ไม่ว่าซูซูเนะพยายามจะทำยังไงก็ตามก็ยังไม่สามารถเอาชนะใจได้นะ เราพูดถึงเหตุการณ์ในโรงอาหารห้องอาหารเนี่ยทำไมอีก เพราะว่าเหตุการณ์ที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนช่วงทานอาหารเหมือนกันค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างชายกับหญิง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ตัวอายาโนะโคจิเนี่ยเจอสายคล้องโทรศัพท์ของรุ่นพี่ปีสองคนนึง ซึ่งรุ่นพี่ปีสองนั้นเขาจะมีความเด่นมากก็คือเขาจะติดกิฟต์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่เป็นลายดอกทานตะวันน่ะแปะไว้ที่ผม รุ่นพี่คนนั้นเนี่ยดูเราก็ไม่แน่ใจว่าเราคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่ารุ่นพี่ผู้หญิงคนนี้ดูน่าสงสัยเหมือนกันคือไม่แน่ใจว่าใน light novel เขาได้มีการเขียนบรรยายลักษณะท่าทางของรุ่นพี่คนนี้ไว้ยังไงอะนะ แต่ว่ามันเหมือนเขาตั้งใจทำตกไว้เพื่อที่จะให้อายาโนะโคจิหยิบไปคืนหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ แต่ทีเนี้ยพอคุยกันไปคุยกันมาเนาะ ก็กลายเป็นว่ารุ่นพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ชอบใจเกี่ยวกับนากุโมะเท่าไหร่นะ แล้วก็มีการพูดเล่นๆว่าเนี่ยอยากให้เอ่ออายาโนะโคจิเนี่ยโค่นนากุโมะให้ได้จังเลย แล้วพออายาโนะโคจิไม่ได้ตอบเนาะก็มองนิ่งๆ พี่เขาก็เลยแถไปว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นการแบบเอ้ยพูดเล่นๆนะ แล้วพอเห็นอายาโนะโคจิแบบนิ่งไปเขาบอกว่าเอ้ยพี่พูดจริงหรือเปล่า คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยก็เลยมีการตอบแทนเรื่องที่อายาโนะโคจิเนี่ยเอาสายคล้องโทรศัพท์มาคืน นั่นก็คือเป็นการบอกข้อมูลลับๆเกี่ยวกับกลุ่มผู้หญิงในนั้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคืออนิเมะเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราได้ยินชัดเจนเนาะ แล้วในที่สุดเนี่ยก็ตัดมาที่เหตุการณ์ที่สามนะคะ ซึ่งเป็นตอนที่เจ้ายูกิมุระเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนใส่แว่นน่ะนะ คนที่เขาคุยกับอายาโนะโคจิในภาคที่แล้วว่าเนี่ยเรามาตั้งกลุ่มสนิทสนิทกันไหม แล้วก็นั่นแหละบังเอิญเป็นการแบ่งกลุ่มในครั้งนี้มันเป็นการแบ่งกลุ่มแบบผสม แล้วบังเอิญว่าโคเอนจิ อายาโนะโคจิ แล้วก็ตัวยูกิมุระเนี่ยเขาได้อยู่ด้วยกันนะ แล้วเขาก็เลยเหมือนกับนอยว่าเอ้ยความสามารถของฉันมันก็ไม่ได้แย่นะ ทำไมฉันถึงได้มาอยู่ห้องดี มันก็เป็นการเหมือนกับบ่นให้เพื่อนฟังอะเนาะ ซึ่งเราก็คิดอยู่ว่าเจ้ายูกิมุระเนี่ยคิดดีหรือเปล่า เพราะว่าในนั้นอะมันไม่ได้มีแค่ห้องดีอย่างเดียวไง มันมีคนของเจ้าเอ่อน้องคนไม้เท้าอะอยู่ด้วย ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญที่พูดกับยูกิมุระบ่อยอยู่นะ ในในในสอง อี พี เนี้ย แล้วเขาก็เหมือนกับบอกว่าเนี่ยเพราะเขาอะเป็นคนเก่งเรียน เรียนเก่งมาก แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยไม่เก่งกีฬามั้ง ซึ่งเราก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าบางคนน่ะที่เขาเรียนเก่งอ่ะเขาก็จะไม่เก่งกีฬา แต่บางคนเขาก็บอกว่าคนที่เก่งกีฬาเนี่ยจะสามารถทำให้เรียนเก่งได้ อันนั้นก็แล้วแต่คนเนาะ อาจจะถนัดทั้งสองอย่าง แต่อย่างส่วนตัวเราเองอ่ะ เราเป็นคนที่ตอนเด็กๆเตะบอล แล้วก็เล่นกีฬาเยอะมาก เฮ้อ พูดแล้วนึกถึงสมัยวัยเยาว์เหลือเกิน แต่เอาเป็นว่ายูกิมุระเนี่ยเขาก็นอยแหละว่า เขาก็ว่าเขานำกลุ่มได้ดีนะ แต่ก็แค่นอยตัวเองว่าทำไมความสามารถเรามันทำได้แค่นี้ แต่เพื่อนก็คุยคุยกันแหละว่า เอ้ย จริงๆไม่เป็นไรนะ คนที่เสนอตัวมาเป็นคนเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้ก็มีแต่ยูกิมุระนั่นแหละที่ทำได้ เราจำคนนั้นไม่ได้ด้วยว่าเขาน่าจะอยู่ปีหนึ่งนี่แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ห้องเดียวกับกับคนผมเหลืองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเขามี airtime เยอะมาก ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โคเอนจิพูดว่านักเลงคุง ซึ่งถ้าดูใน Muse Thailand นะเขาจะใช้แปลแบบนั้น แต่เราไม่รู้ว่าคนที่ดูในแอปพลิเคชันอื่นน่ะเขาจะแปลแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะ แต่สรุปก็คือเป็นคนที่เหมือนกับจะทะเลาะกับยูกิมุระตอนแรก แล้วก็เหมือนกับตอนนี้จะบิวให้ว่า เอ้ย สองคนนี้ดีกันแล้วนะ แล้วก็จะชูให้ยูกิมุระดูดีขึ้นว่า เออ สามารถนำกลุ่มได้นะ แล้วก็วางแผนกลุ่มว่าควรทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นั่นแหละ ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่นำมาสู่การวางแผนเรื่องการวิ่งผลัดกันนะคะว่าใครจะเป็นคนอยู่ก่อนใครจะเป็นอยู่หลัง และแน่นอนว่าการที่วิ่งผลัดเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งเท่ากันทั้งหมด นั่นก็หมายความว่ายูกิมุระก็เลยแบ่งว่าไอคนที่วิ่งไม่ค่อยเก่งอ่ะวิ่งน้อยๆแล้วกัน โดยไล่จากวิ่งไม่เก่ง คนที่วิ่งไม่เก่งเนี่ยให้อยู่ก่อน แล้วก็ไม้ท้ายๆอ่ะเป็นไม้ของคนที่วิ่งเก่ง ซึ่งแน่นอนว่าคนที่อยู่ไม้ท้ายๆเนี่ย ก็จะต้องเป็น เอ่อ เจ้าอายาโนะโคจิของเราแน่นอนนะคะ และแน่นอนว่าการสอบทั้งหมดนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ ตั้งแต่การทำสมาธิ การทำข้อเขียน การพูด แล้วก็การวิ่งผลัดได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ ก็ มาเจอว่ามีรุ่นพี่คนนึงเนี่ยนั่งร้องไห้ตั้งนาน ขอโทษนะคะพี่ให้พี่มานั่งร้องไห้แต่ต้นคลิป แต่ว่าผมพูดถึงตอนนี้ แต่เหตุการณ์ของพี่เนี่ยมันนำไปสู่เหตุการณ์ที่เหลือทั้งหมดนะคะ ซึ่งพี่คนนี้ตอนที่เราเห็นเขานั่งร้องไห้ตอนแรกอะเราก็ว่า เอ๊ะ ทำไมพี่เขาหน้าคุ้นๆจัง แล้วพอดูไปสักพักหนึ่งก็มีการพูดถึงโฮริคิตะมานาบุ ซึ่งเป็นพี่ของตัวโฮริคิตะซึซึเนะเนาะ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ตัวละครนี้คนที่อยู่กับพี่ชายตัวโฮริคิตะเนี่ย พี่ชายของซึซึเนะอะนะ มันก็มีอยู่ไม่กี่คนนี่นา แล้วเราก็ถึงนึกได้ว่า อ๋อ พี่เขาคือพี่สาวคนที่เป็นพี่เลขา คือเราเรียกเองอะนะ เป็นพี่เลขา ถ้าถามว่าทำไมเราถึงไม่เรียกเขาว่าพี่เลขา เราเรียกเขาว่าพี่เลขาตั้งแต่ตอนที่ เอ่อ เป็นเหตุการณ์ที่เจ้า เอ่อ ไอริอ่ะ เขากำลังถ่ายภาพอยู่ แล้วเขาอ่ะดันไปถ่ายภาพตอนที่ซูโดคุงอ่ะ เขากำลังมีมวยวางมวยกับห้องอื่นอยู่ แล้วนั่นแหละเรื่องมันถึงต้องถึงประธานนักเรียนในตอนนั้น ซึ่งก็คือพี่ชายของโฮริคิตะ แล้วก็มีพี่เลขาคนนี้อยู่ด้วย เราก็เลยว่า อ๋อ พี่เขาคือพี่คนนี้นี่เอง ถึงจำได้ ถึงจำหน้าได้ แล้วคือพี่คนนี้อะนะ ก็คือเหมือนกับเขาอะกังวลเรื่อง พี่ประธานนักเรียน ขอเรียกเป็นพี่ประธานนักเรียนแล้วกันเนาะ พี่อดีตประธานนักเรียนแล้วกัน เพราะว่าลงจากตำแหน่งแล้ว พี่ชายเขาห่วงมาก เขาห่วงพี่ชายของโฮริคิตะมาก แล้วก็บอกว่า เนี่ย เอ่อ อายาโนะโคจิก็ถามแล้วว่า คนอย่างประธานนักเรียนคนก่อนน่ะเหรอ ที่ต้องมีเรื่องที่ต้องกังวลด้วย แล้วพี่เลขาเขาก็บอกว่า คนอย่างโฮริคิตะคุงอ่ะ เขาสู้มาคนเดียวมาตลอดเลยนะ แล้วก็ไม่พูดอะไรมาก แล้วก็แบบ หันไปมองหน้าอายาโนะโคจิ แล้วก็บอกว่า ช่วยลืมเรื่องที่เห็นด้วยค่ะ แล้วพี่เขาก็เดินไปเลย เราก็เลยแอบสงสัยว่า เอ๊ะ พี่เขาจะร้องไห้ทำไม แล้วก็เป็นห่วงตัว พี่ชายของ เอ่อ โฮริคิตะทำไมเนาะ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่ไม่น่าห่วงอย่างที่อายาโนะโคจิพูดจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆเขามีการดีลลับกันไว้เนาะกับตัว พี่ชายของซูซูเนะ และอายาโนะโคจิเนี่ยได้คุยกันแล้ว ก็ไม่น่ามีอะไร เพราะว่าน่าจะมีเรื่องที่พอจะรับมือได้อยู่ นำมาสู่เหตุการณ์ที่ห้านะคะ ซึ่งก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ตัวนากุโมะเนี่ยได้เปิดเผยแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองทำไว้เนี่ยคืออะไร คือมันเป็นตอนประกาศผลนั่นแหละว่าใครที่ทำคะแนนได้ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยจะต้องโดนไล่ออก ประมาณนั้นนะ ถ้าจะเราจำรายละเอียดไม่ผิด แต่ประเด็นก็คือ ในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มผู้หญิงอ่ะมันมีอยู่กลุ่มนึงที่ทำได้ต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วเขาก็ให้คนหนึ่งอ่ะออกมาชี้ตัวว่าจะให้ไล่ใครออก ซึ่งตัว พี่ชายของเอ่อโฮริคิตะเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าเขาก็คงไม่คิดหรอกว่าพี่เลขาเนี่ยจะไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น แล้วพอมันมาถึงหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างเงี้ย เอ่อพี่มานาบุก็เลยหันไปถามตัวพี่เลขาว่าทำไมเธอถึงไม่มาพึ่งพาฉันเลย มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งเราก็เข้าใจพี่เลขานะว่าเขาคงไม่อยากให้เอ่อพี่มานาบุเนี่ยเป็นห่วง แต่ทีเนี้ยพี่มานาบุก็คิดว่าถ้าพูดตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ มันก็จะไม่มีเหตุการณ์ตรงนี้ แล้วมันก็จะไม่น่าสิวหน้าขวานแบบนี้ ก็จะได้ตัดสินใจได้ถูกกว่านี้ แล้วทีนี้นากุโมะก็คิดว่าเออแบบพี่เลขานี่คงจนตรอกคงไม่มีใครช่วยได้แล้วล่ะ จนพี่มานาบุเนี่ยได้พูดว่าเราสามารถใช้แต้มซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ แล้วสุดท้ายก็ใช้แต้มมหาศาลทั้งหมดนั้นน่ะช่วยพี่เลขามา ช่วยกลับมา เพื่อที่จะได้เออมันไม่ต้องมีใครโดนไล่ออกแล้วพี่เลขาก็บอกเอ้ยไม่ต้องมันเสียแต้มนะเสียแต้มเยอะด้วย มันก็จะเป็นการยกห้องให้ห้อง A เนี่ยให้ห้องอื่นไปโดยปริยายเลย ก็จะเป็นการเปลี่ยนสลับตำแหน่ง แต่เราแอบรู้สึกแปลกใจนะคะ ที่พี่โฮริคิตะมานาบุเนี่ยเขาเรียก พี่เลขาหรือพี่ทาจิบานะอากาเนะว่าอากาเนะเฉยๆอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแสดงว่าเป็นเพราะว่าเขาไว้ใจแค่บางคนแล้วเรียกชื่อต้นแค่บางคนใช่ไหมเอ๊ะก็แอบรู้สึกลึกๆทั้งๆที่ตอนนั้นมันไม่ใช่เวลาหรอกนะ แต่ก็เฮ้ย มันเขามีอะไรกันหรือเปล่า แบบเป็นแฟนกันหรือเปล่า แล้วตอนที่เราคิดอะนากุโมะก็พูดขึ้นมาพอดีด้วยไง ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เขาใช้รุ่นพี่เลขาเนี่ยหรือว่าพี่ทาจิบานะอากาเนะน่ะเพราะเขารู้ว่าสองคนนี้สนิทกันหรือเพราะว่าเขารู้ว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่าเลยตั้งใจแบบเล็งพี่อากาเนะแน่นอน และเราก็ชอบประโยคนึงจากปากของพี่โฮริคิตะมานาบุมากเลยนะที่บอกว่าที่ยกห้อง A ให้คนอื่นเนี่ยก็แค่ชั่วคราวแค่นั้นแหละก็แค่ทวงกลับมาทีหลังก็พอแล้วก็แอบรู้สึกแปลกใจนะคะว่าตัวละครนี้เนี่ยก็ เป็นตัวละครที่เราเห็นว่าเขาเที่ยงตรงมาตลอดอาจจะมีความเคร่งขรึมบ้างแต่ก็ทำให้รู้สึกว่าอย่างที่เจ้า อายาโนะโคจิบอกแล้วว่าคนที่มีสองหน้าก็ไม่ใช่แค่นากุโมะแต่ว่าเป็นตัวรุ่นพี่ด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าสำหรับเราแล้วอะตัวรุ่นพี่โฮริคิตะมานาบุเนี่ยยังมีความเป็นมนุษย์มากกว่าตัวอายาโนะโคจิอีกนะ เราไม่รู้ว่าในห้องไวท์รูมนั้นน่ะ คืออายาโนะโคจิถูกทำอะไรบ้างซึ่งเขาก็ยังไม่เฉลยเนาะคือถูกทำให้ไร้ความรู้สึกจน ไม่เห็นความเป็นมนุษย์ในตัวคนอื่นคือตัวเองมีเป้าหมายแล้วก็เราก็สามารถใช้ใครก็ได้อย่างนี้หรือเปล่าอันนี้คือในความคิดเรานะที่มองอายาโนะโคจิแต่ทีเนี้ยที่ตั้งใจเอามาเทียบกับรุ่นพี่อะเพราะว่า รุ่นพี่คือยังดูมีความเป็นคนมากกว่าอายาโนะโคจินะ ถามว่าตัวอายาโนะโคจิเท่ไหมเท่ไม่ปฏิเสธเท่มากด้วยแล้วก็เป็นคนฉลาดมากแต่ทีเนี้ย คือวิธีการเอา เขาเรียกอะไรนะวิธีการใช้คนอื่นของตัวอายาโนะโคจิอ่ะมันก็ถือว่าเป็นวิธีที่ฉลาดวิธีนึงแต่ว่า นั่นก็จะทำให้เขาไม่มีใครเลยที่อยู่ข้างเขาแบบจริงๆจังๆหรือคนที่รักหรืออะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าเรื่องนี้เขาจะทำให้ตัวอายาโนะโคจิอะนะเหลือคนที่รักเขาเพียงคนเดียวหรือไม่เหลือเลยหรืออาจจะไม่จบกับใครเลยก็ได้นะ เพราะว่าขนาดตัวพี่มานาบุเนี่ยก็คือยังมีคนที่ห่วงหาอาวรณ์อยู่ คือคนเราอะไม่ว่าจะเป็นคนเย็นชาขนาดไหนมันต้องมีจุดอ่อนมันต้องมีคนที่รักไงแต่ทีเนี้ยเหมือนอายาโนะโคจิตอนนี้ยังไม่มีคนที่ห่วงมากขนาดนั้น แล้ว เราก็รู้สึกว่าตัวพี่คือทั้งพี่น้องโฮริคิตะทั้งสองคนมีจุดมุ่งหมายที่ดีมากทั้งคู่เลยนะแม้เขาจะดูเป็นคนเหมือนเหมือนกับคนผูกมิตรไม่เก่งอะแต่ว่าบางครั้งอะคนที่เขา ถนัดเรื่องการเรียนอะเขาอาจจะไม่ถนัดผูกมิตรกับคนอื่นก็ได้เพราะว่าเขาอะเหมือนกับพึ่งพาตัวเองได้บ่อยไง เออมันอาจจะมีความแบบพอเก่งอย่างนั้นอาจจะไม่เก่งอย่างนี้แต่อันเนี้ยมันเหมือนตัวอายาโนะโคจิอะเลือกที่จะไม่แสดงด้านเก่งหรือด้านอ่อนแอให้คนอื่นเห็นเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่อนแล้วก็ ไม่อยากผูกมิตรกับใครทั้งนั้นทุกคนไม่ใช่คนที่ฉันสนิทมากขนาดนั้น เราก็รอนะวันที่คนอื่นจะ รักอายาโนะโคจิจริงๆแล้วก็วันที่อายาโนะโคจิเนี่ยแบบ จะรักคนอื่นเป็นคนแบบเป็นเพื่อนจริงๆไม่ใช่เครื่องมือซึ่งเรารู้สึกว่าคนอื่นนะรักอายาโนะโคจิจริงๆนะโดยเฉพาะเคอะที่เหมือนชอบแล้วจริงๆแล้วก็รวมถึงสาวๆคนอื่นด้วยนะคะไม่ได้แบบแค่น้องเคคนเดียวแต่หมายถึงว่าเราอยากเห็นว่าใครอะที่จะมาเป็นจุดเปลี่ยนของอายาโนะโคจิ เท่านั้นแหละ และทั้งหมดนั้นนะคะก็นำมาสู่เหตุการณ์สุดท้ายค่ะทุกคน นั่นก็คือเป็นช็อตที่อายาโนะโคจิกับน้องเคเนี่ยคุยกันเนาะเป็นการแอบเจอกันของทั้งสองคนนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากตอนที่ การประกาศ คะแนนทุกอย่างมันเสร็จสิ้นออกไปแล้ว แล้วเราชอบตอนที่น้องคารุอิซาวะเนี่ยวิจารณ์กันไปวิจารณ์กันมานะเกี่ยวกับเรื่องของนากุโมะแล้วก็รุ่นพี่โฮริคิตะมานาบุเนี่ย เจ้าน้องเคเนี่ยก็ถามอายาโนะโคจิขึ้นมาว่า ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันน่ะ จะพอทำอะไรได้บ้างไหมอายาโนะโคจิก็ตอบมาแทบจะทันทีแทบจะขัดประโยคน้องเคด้วยแหละว่า ฉันจะไม่ยอมให้เธอถูกไล่ออกเด็ดขาดไม่ว่าต้องใช้วิธีไหนก็ตาม น้องเคก็คือยิ่งหลงหนักเข้าไปอีกนะคะทุกคนจากที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ ก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เพราะว่ายิ่งแบบคนที่เราชอบบอกว่าจะปกป้องเราซึ่งเราไม่แน่ใจนะว่าไอ้ความหมายของอายาโนะโคจิที่พูดว่าจะช่วยกลับมาไม่ว่าจะพินิจวิธีไหนก็ตามน่ะมันหมายถึงเพราะว่าตัวคารุอิซาวะเนี่ยเป็นคนที่ เขา จะเรียกใช้บ่อยที่สุดหรือเปล่าเลยรู้สึกว่าเธอเป็นแหล่งข้อมูลของฉันฉันจะไม่ปล่อยให้เธอโดนเด็ดขาด ถึงใจเราจะเชียร์น้องเคนะคะแต่ก็มีความรู้สึกว่า ลึกๆอ่ะไม่ว่าด้วยตัวอายาโนะโคจิเนี่ยอยากจะช่วยน้องเคเพราะอะไรก็ตามอ่ะแต่มันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้น้องเคอยู่ห่างตัวแล้วก็ไม่อยากให้แหล่งข้อมูลของเขาว่าหายไป มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นซะมากกว่าค่ะทุกคนทั้งๆที่ เราก็แอบหวังนะว่าอย่างน้อยคนที่ดึงอายาโนะโคจิกลับมาได้จะเป็นน้องเคแต่ไม่รู้จะใช่ไหมก็ แอบสงสารน้องเหมือนกันถ้าสมมุติว่าเขาถูกใช้สงสารทุกคนเลยนะไม่ใช่แค่เฉพาะคารุอิซาวะนะสงสารทุกคนเลยที่อายาโนะโคจิใช้เป็นเครื่องมือน่ะ ทำให้เรานึกถึงตัว คำคมตรงต้น อี พี อะนะคะที่เขาบอกว่า สำหรับมนุษย์แล้วเนี่ยมนุษย์คนอื่นก็ไม่ต่างอะไรกับหมาป่าอันดุร้าย พรอทัส อาซินาเรีย ซึ่งตอนแรกเราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าคำคมตัวนี้เนี่ยมันเป็นคำคมที่เหมือนกับว่าเป็นการ บอกว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ย แบบดุร้ายไปหมดหรือเปล่าแต่ เราว่ามันก็สามารถตีความได้นะว่าก็ในเมื่อคนอื่นดุร้ายอ่ะฉันก็จำเป็นที่จะต้องดุร้ายขึ้นมาบ้างปกป้องตัวเองและคนที่ฉันรักหรือเปล่า นะ แต่ในบทบริบทเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการบอกว่าการแข็งแข็งแกร่งขึ้นมาเพื่อ ที่จะอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแล้วก็จะเหนือกว่าคนอื่นด้วย เราก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยหมายถึงตัวอายาโนะโคจิหมาป่าตัวเนี้ยนะหมายถึงอายาโนะโคจิหรือหมายถึงตัว หรือหมายถึงตัวนากุโมะที่เหมือนกับพยายามจะ เล่นงานคนอื่นให้คนอื่นต่ำลงแล้วก็เพื่อที่ตัวเองจะได้สูงขึ้นกลายเป็นหมาป่าที่ดุแล้วก็แข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆเหนือคนอื่นๆแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าใน อี พี แรกเนี่ยเขาบอกว่าการตัดสินใจเนี่ยถือว่าเป็นการเติบโตของมนุษย์ ซึ่งนั่นน่าจะหมายถึงพี่โฮริคิตะมานาบุนะคะที่ตัดสินใจเข้ามาคุยกับอายาโนะโคจิ เพื่อที่จะให้ทำดีลบางอย่างให้ แลกกับการให้ซูซูเนะเนี่ยเข้าสภานักเรียนแล้วก็ให้อายาโนะโคจิเนี่ยควบคุมจากเบื้องหลังเป็นตัวบงการอยู่เหมือนเดิมก็ได้ แลกกับตอนที่ตัวอายาโนะโคจิไปคุยกับพี่เพื่อที่จะให้ไปช่วยกับคารุอิซาวะตอนนั้นละมั้ง แต่เรารู้สึกว่า อี พี เนี้ยเหมือนเขาพยายามเล่นกับใจคนดู อย่างเราที่เชียร์เรือใดเรือหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่า คือตัวอายาโนะโคจิอ่ะเขาก็พยายามพูดว่าจริงๆอ่ะ พี่เลขาไม่ได้มีความสำคัญมากขนาดนั้นที่ตัว พี่มานาบุเนี่ยจะเก็บไว้ข้างตัวขนาดนั้น ซึ่งอายาโนะโคจิก็ได้ตัดสินแล้วว่า ไม่ใช่ตัวละครที่จะสำคัญมากขนาดนั้นนะที่จะเก็บไว้ข้างตัวสละตัวหมากตัวนี้ไปก็ไม่เป็นไรหรอก ไอเราก็อยากจะตีความข้างน้องเคอยู่เหมือนกันนะตอนที่อายาโนะโคจิพูดอะคือเราไม่รู้ว่าอายาโนะโคจิเนี่ยพูดด้วยความรู้สึกลืมตัวมีมีความรู้สึกปะปนเข้ามาหรือเป็นแค่ความคิดที่บอกว่า ฉันจะเก็บ หมากตัวนี้ไว้เพราะหมากตัวนี้ยังสำคัญอยู่ซึ่งหมากตัวนี้คือคารุอิซาวะถ้ายังไม่พูดว่าใครชิปกับใครนะ ก็ยังแอบ สงสัยอยู่นั่นแหละก็อย่างที่พูดไปว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีตัวละครที่สามารถดึงอายาโนะโคจิกลับมา คือเรามองว่าถ้าไม่เป็นตัวละครที่มีความใกล้ชิดกับตัวอายาโนะโคจิอย่างโฮริคิตะหรือคารุอิซาวะเนี่ย เราว่าสองคนนี้เป็นแคนดิเดตที่แบบมีสิทธิ์มากที่สุดในการที่จะสามารถดึงอายาโนะโคจิให้กลับมาเป็นคนได้อะ เพราะว่าตัวโฮริคิตะเขาก็เป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็มีความรู้สึกอยากที่จะขึ้นไปห้อง เอ เหมือนกัน แต่ว่าดูเขายังเลือกวิธีมากกว่าอายาโนะโคจินะ เขาเหมือนกับความมุ่งมั่นมีความรู้สึกมีความทะเยอทะยาน ซึ่งมันเป็นความรู้สึกปกติของมนุษย์ ในขณะที่อายาโนะโคจิเรามองว่าไม่รู้ว่าในไวท์รูมเขาทำอะไรกับตัวอายาโนะโคจิบ้างอะนะ ไม่รู้ว่าเขาแบบทำอะไรกับความรู้สึกหรือแค่สมอง แค่ทำให้เก่งขึ้นหรือว่าทำให้อายาโนะโคจิแค่เหมือนกับชินชากับความไม่มีความรู้สึกหรือเปล่า เลยทำให้ตัวเองอะเหมือนไร้ความรู้สึกไปโดยปริยายเลยอะไรประมาณนั้น คือถ้าไม่เป็นคนที่อยู่เลเวลเดียวกับอายาโนะโคจิอะก็ต้องเป็นคนที่อายาโนะโคจิรู้สึกว่าเออแบบอาจจะมีความมีความหัวอ่อนนิดนึงที่แบบว่าฉันตั้งใจจะควบคุมเขาตอนแรก แล้วสุดท้ายฉันก็ชอบเขาเองอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ซึ่งเราก็มองดูตัวละครอายาโนะโคจิว่าไม่ได้สนเรื่องความรักเลย อย่าว่าแต่เรื่องความรักแบบเอ่อผู้หญิงผู้ชายเลย ความรักเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนอะอายาโนะโคจิยังไม่ค่อยมีเลย คือพูดคุยนะ แล้วแล้วอาจจะเป็นเพราะว่า animator หรือภาพที่มันออกมาด้วยหรือเปล่าเลยทำให้เรารู้สึกว่าอายาโนะโคจิคือหน้านิ่งนิ่ง แล้วจำได้ว่าตอนก่อนที่เราจะมาดูเรื่องนี้อะนะ เห็นมีคนเคยพูดเรื่องอะไรนะ ตอนที่สู้กับพี่มานาบุมั้ง ที่เหมือนกับว่าเคยเรียนมาก่อนเหรอ แล้วเหมือนอายาโนะโคจิบอกว่าไม่นะ แค่เรียนพู่กัน หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ตอนนั้นมันเป็นมีมดังมากเลยนะ แล้วเราก็เลยคิดว่าอาจจะด้วยเหตุผลที่เขาสามารถเก่งทุกอย่างแบบเนี้ย เขาก็เลยอาจจะคิดว่าเราคิดเอาเองนะทุกคน อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับเนื้อเรื่องหรืออะไร เราก็เลยคิดว่าคนที่เก่งทุกอย่างอ่ะ อาจจะต้องหาคนที่ซอฟต์ลงแบบไม่ได้เก่งการต่อสู้ คือเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามของเราอะ ว่าถ้าฉันจะมีแฟนหรืออะไรเงี้ย อาจจะต้องเป็นคนที่ไม่ได้เก่งการต่อสู้ แต่เธอต้องมีในสิ่งที่ฉันไม่มีหมายถึงว่า อาจจะมีความถนัดความฉลาดในเรื่องของการผูกมิตร ซึ่งคารุอิซาวะทำได้นะ เราว่าส่วนตัวนะ เรามองคารุอิซาวะเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างคุชิดะกับโฮริคิตะเลย โฮริคิตะคือเหมือนผูกมิตรไม่เป็นเลยอะ ในขณะที่คุชิดะคือเป็นที่ไว้วางใจของห้อง ซึ่งคารุอิซาวะก็ทำได้โอเคนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เท่าคุชิดะหรืออะไรอะ แล้วเราก็ไม่ได้มองว่าการที่เราเชียร์เคเราจะต้องเป็นศัตรูกับคนที่เชียร์คู่อื่นนะ อย่างคนที่เขาเชียร์โฮริคิตะกับอายาโนะโคจิอะ เขาอาจจะมองว่าฉลาดเหมือนกันก็ได้มั้ง แต่ตอนเนี้ยคือด้วยความที่มันเป็นภาคของน้องซาคายานางิเนี่ย เรา อี พี สองอ่ะยังไม่ค่อยเห็นซาคายานางิออกเลยนะ แสดงว่าเขาจะทำให้ซาคายานางิเป็นเหมือนกับคนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า แบบว่าฉันไม่ได้ออกโรงเองนะ แต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นคลื่นสึนามิทุกอย่างในเรื่องนี้คือฝีมือฉันหมดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะทุกคนเราก็ต้องไปรอดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าทิศทางของ อี พี ที่สามเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การ recap Classroom of Elite ep สอง นะคะ ก็ต้องขอจบลงไว้เท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้นะ แล้วก็เข้ามาเม้นเป็นกำลังใจให้กัน หรือเข้ามาเม้นก็ได้ว่าส่วนตัวภาคนี้คิดว่าใครจะเด่นแล้วก็ตัวเองเชียร์ใครเนี่ยเข้ามาคุยกันได้นะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปจริงๆแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า